ผมถามท่านว่า ท่านเป็นพวกนิยมหมิ่นสถาบันเหรอท่านถามผมคำนี้ เพราะฉะนั้นกฎหมายมันก็จบในตัวของมันอยู่แล้วไม่ต้องมาพูดอะไรกับผมมากแล้วแล้วผมก็ยอมไม่ได้เลยพวกหมิ่นสถาบันเนี่ยนายกก็บอกแล้วว่ารัฐบาลนี้ไม่ยอมแล้วผมก็ไม่ยอมตั้งแต่เด็กแล้วผมก็เป็นทหารแล้ว
ตีข่าวเราทั่วโลกเลยเหมือนกับประเทศไทย
เขาเข้าใจว่าสื่อพวกคุณก็ต้องไปบอกเขาบ้างสิเขียนบ้างสิว่าประเทศไทยมีอะไรมีความสำคัญอย่างไรถึงต้องมีกฎหมายฉบับนี้ เขามีเหมือนเรามีไหม เขามีเหมือนเรามีหรือเปล่าแล้ว ฮะ เขามีเจ็ดสิบปีอย่างเราไหมเขามีเจ็ดรอบอย่างเราไหมไม่มีหรอกครับ เขาไม่มีอารยะเขาไม่มีความละเอียดอ่อนเขามีความนุ่มนวลอย่างที่พวกเราได้รับหรอกครับไปบอกเขาด้วยคุณก็ต้องบอกแบบนี้ไป
จะเป็นการใช้อำนาจจาก
ทำไมอ่ะทำไมแล้วไปกลัวชาวบ้านเขาแล้วเนื้อปกป้องคนของเราล่ะเขาก็มีกฎหมายปกป้องผู้นำเขาเหมือนกันนะคุณไม่ไปพูดล่ะ คุณก็ต้องพูดแบบนี้สิ ผมก็มีกฎหมายปกป้องปกป้องพระเจ้าอยู่หัวผมมีอะไรจะมีอะไรไม่กล้าพูดเลยอายเขาเหรอ ไม่อายแล้วผมไม่ได้อายเรื่องนี้ทำความดีต้องไม่อายอะไรล่ะ สถาบันเราประเทศเรานี่คือประเทศไทย ก็ต้องมีกฎหมายฉบับนี้อยู่ทำไมไม่ต้องการ ต้องมาถามผมทำไม ถามผมผมก็ตอบแบบนี้มาทุกชั่วกับชั่วกันผมก็ตอบแบบนี้ เออ ผมจะตอบแบบนี้ทุกครั้งที่คุณถามผมแบบนี้จำไว้อัดเทปไว้แล้วไปเขียนแบบเดิม